แต่ว่าคันสายไฟบ่ขยงขยงก็คือสิงามกว่านี้เนาะแต่อันนี้คือมัน <laughs> มันยังสะดุดนำสายไฟอะนะทุกคน เวลาแนมเบิ่งป๊อดนี่แหละทุกคนกรุงเทพมหานคร
กราบสบายดี กราบทักทายสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาว ฝั่งไทย และทางต่างประเทศนำเด้อ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสองสาวลาว เซโน สองสาวลาวเซโน แต่ว่ามีคนเดียวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็มี พี เอฟ ซี เพิ่นแนะนำเข้ามาให้สาวบุภาเปลี่ยนชื่อช่องเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสาวบุภายังบ่พร้อมพี่น้อง สาวบุภายังมักชื่อช่องนี้เนาะ จั่งใดก็ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ซึ่งมื้อนี้เนาะสาวบุภาก็มาถ่ายคลิปอยู่ตารางเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นฉากเบื้องหลังที่สวยงามและสวยหรู เป็นหน้าบ้านของสาวบุภาเองเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ซึ่งมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ อากาศทางฝั่งลาวก็หนาวหลายพี่น้อง เบิ่งทรงสาวบุภาแหล่เข้าแหล่เข้าแล้วเพราะว่ามันเย็นพี่น้อง <laughs> หน้าก็แหล่ทรงก็แหล่เลยเนาะ <laughs> เป็นแนวใดแหน่พี่น้องทางฝั่งไทยเนาะ อากาศหนาวแล้วบ่ จั่งใดก็ช่วงนี้ก็ฤดูหนาวก้าวเข้ามาแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยเด้อพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะ ซึ่งมื้อนี้เนาะสาวบุภาก็จะมาเฮ็ดคลิป reaction คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> จะมาเฮ็ดคลิป reaction จะมานำเสนอคลิปในหัวข้อเรื่อง บ่าวลาวรีวิวกรุงเทพ กรุงเทพเจริญมาก สวยงามมากเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งคลิปนี้ก็ได้มาจากช่อง Let's Go with Let's Go with Glue เนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณคลิปต้นฉบับหลายๆเด้อ และ และก็ต้องขออนุญาตนำคลิปเพิ่นมา reaction เนาะ ซึ่งคลิปนี้บ่าวลาวของเราก็พาเที่ยว อ่า รีวิว อ่า เมืองกรุงเทพมหานครเนาะพี่น้องเนาะ รีวิวให้เราเบิ่งห้างร้านแล้วก็ตึกได้เที่ยวชมสถานที่สวยสวยงามงาม สถานที่ที่แบบว่ามันเจริญหั้นนะพี่น้อง สาวบุภาเห็นแล้วก็ โอ้ย อยากไปเที่ยวเดะ อยากไปเที่ยวหลายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าด้วยสภาพร่างกายของเรามันก็ยังไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปเนาะก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เนาะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากสาวลาวเด้อพี่น้อง แล้วก็ขอฝากคลิปต้นฉบับแหน่เด้อ ช่อง Let's Go with Glue เนาะ เดี๋ยวสาวบุภาจะแปะลิงก์แปะลิงก์เอาไว้ที่ใต้โพสต์เนาะพี่น้องเนาะ ฝากไปให้กำลังใจเพิ่นแหน่เด้อ เดี๋ยวต่อไปเนาะเราไปรับชมคลิปนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่า อ่า บ่าวลาวของเราจะพาไปเที่ยวสถานที่ใดแหน่ของกรุงเทพเนาะ และเพิ่นจะ อ่า บรรยายเรื่องหยังสู่เราฟังแหน่ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยพี่น้อง
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่มื้อที่สองของการอยู่กรุงเทพมหานคร ซึ่งตอนนี้เนาะเราก็อยู่ที่ย่านสุขุมวิทเป็นย่านเศรษฐกิจที่ดีที่สุดในกรุงเทพมหานครแล้วที่บอก เดี๋ยวมื้อนี้เราจะพาทุกคนไปชมสถานที่สุขุมวิท <laughs> พาทุกคนย่างเสลอเสลอยู่แถวนี้แหละ <laughs> บ่ฮู้ว่าสิพาทุกคนไปไสไปเบิ่งนำกันเด้อเพราะว่า กรุงเทพมันค่อนข้างกว้างเนาะแล้วก็ตอนนี้เฮาคือสุขุมวิทเนี่ยเป็นแหล่งเศรษฐกิจแล้วก็เป็นแหล่งที่เจริญที่สุดของประเทศไทยแล้วเฮาก็เลยสิพาทุกคนมา survey มาย่างชมเบิ่งจุดนี้ก็น่าสิเป็นจุดที่อืมเอิ้นได้ว่าโคตรสิเจริญ <laughs> เจริญแน่เจริญเนาะเดี๋ยวเราจะแพนบรรยากาศพร้อมๆไปทุกคนเบิ่งทุกคนเบิ่งตอนนี้เราก็อยู่กลางเมืองกรุงเทพมหานครเนาะทุกคนบอกได้เลยว่าว้าวว้าวว้าวคลิปนี้อาจจะแบบ special พิเศษเด้อเพราะว่า <laughs> จะจะย่างไปไปสิแหละย่างไปเรื่อยๆเห็นย่างกระแสทุกคนเบิ่งว่ามันเป็นจังไดซึ่งตอนนี้ก็ค่อนข้างแดดแดดแห้งใส่แว่นก่อนโอเคทุกคนตอนนี้เฮาก็ย่างมาฮอดย่านที่มีตึกโคตรหลายเลยและก็มาฮอดหน้า จี เอ็ม เอ็ม เบิ่งในเฮาสิให้ทุกคนเบิ่งนี่ก็คือที่เพิ่นผลิตหนังหลายๆเรื่องก็คือจากตึกนี้เลยเนาะเป็นออฟฟิศอันนี้ก็คือข้างหน้าเลย จี เอ็ม เอ็ม Grammy เนาะต่อไปเฮาก็สิย่างไปเรื่อยๆเนาะทางพุ่นก็สิเป็นรายล้อมไปด้วยตึกหลายแห่ง
มีตึกสูงๆเนาะพี่น้องเนาะ
บรรยากาศตอนนี้ก็บรรยากาศอยู่กรุงเทพนะตอนนี้ก็รู้สึกว่าฮ้อน <laughs> ฮ้อนแฮงฮ้อนแบบอ้าวๆเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสองโมงกว่าเนาะเฮาออกมาก็อยากพาทุกคนย่างชมตอนช่วงประมาณเว้นๆเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่โอเค <laughs> กับการมาย่างรีวิวเนาะเอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็ไฟเขียวเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปเฮาก็สิฟ้าวย่างเนาะเพราะว่ารถเพิ่นค่อนข้างหลาย <laughs> โอเคฮอดฝั่งนี้แหละก็ห่มแล้ว ต่อไปเฮาก็สิย่างไปเรื่อยๆเลยเนาะเพราะว่าข้างหน้ามันก็จะเป็นสี่แยกซึ่งเดี๋ยวเราจะไปถ่ายเอามุมนั้นเพราะว่ามุมนั้นน่ะจะเป็นมุมมุมที่งามแฮงในตัวเมืองกทมเนาะเพราะว่ามันจะรายล้อมไปด้วยตึกเนาะทุกคนซึ่งโอ้โหทุกคนสิเห็นความ Amazing ความเจริญรุ่งเรืองความเจริญรุ่งเรืองของประเทศไทยเนาะทุกคนเบิ่ง
มีแต่ตึกเนาะพี่น้องเนาะตึกหลาย
ซึ่งรู้สึกว่าถามว่าเศรษฐกิจตอนนี้อยู่ประเทศไทยก็ดีบ่หรือว่าจั่งใดก็รู้สึกว่าเศรษฐกิจมันก็จากเมื่อก่อนเนาะมันก็ดีกว่านี้แต่ถามถึงความเจริญแล้วก็ความยังแบบเออความยังแบบเจริญน่ะมันก็ยังเจริญอยู่หั้นนะทุกคนเศรษฐกิจมันก็บ่ได้ถึงขั้นว่า แบบตกต่ำแฮงปานใดอิหยังซี้นะ คันให้เทียบระหว่างแบบหลายๆประเทศก็ประเทศไทยก็ถือว่าเป็นประเทศที่เจริญ แล้วก็การใช้ชีวิต การเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติเนาะทุกคน ตอนนี้เราก็มาฮอดตึกสูงตึกหนึ่งแล้วบ่รู้ว่า
สูงสูงแฮง
ชื่อตึกหยัง เบิ่งทุกคน
สั่นเจ้า
เดี๋ยวข้อยสิหาเบิ่งชื่อตึกเด้อว่ามันชื่อ
ทักทายสบายดีสาวลาวกรุงเทพมหานคร
ตึกมัน บ่มีชื่อเนาะ เบิ่งทุกคน ป๊าด แต่เบิ่งฝั่งนี้ก็งามแฮง
คนย่านรถเสร็จ
น่าจะอีกประมาณห้านาทีเพื่อสิย่างไปฮอดจุดกลางของ อ่า มันเป็นสี่แยกหั้นนะ เราก็สิย่างไปเรื่อยๆ แต่ว่าข้อดีของการย่างฝั่งนี้ก็คือมันบ่แดดเนาะทุกคน ทุกคนจะเห็นเลยบ่ คือเจริญแฮงตึกแบบ มีแต่ตึกสูงๆใหญ่ๆหั้นนะทุกคน เบิ่งทุกคน มุมนี้คือ the best แฮง คือแบบว่า มีแต่ตึกสูงทุยมีแต่ตึกสูงๆเรียนกันซาบลาบอยู่เนาะทุกคน เบิ่ง แบบเจริญในเจริญในเจริญ <laughs> มาทุกคนเบิ่งมุมนี้ คืองามแฮง <laughs> แต่ว่าคันสายไฟบ่ขยงขยงก็คือสิงามกว่านี้เนาะ แต่อันนี้คือมัน <laughs> มันยังสะดุดนำสายไฟหั้นนะทุกคน เวลาแนมเบิ่งป๊อดนี่แหละทุกคน กรุงเทพมหานคร ทุกคนเบิ่งตึกอันนี้คืองามแฮง อ่า น่าจะเป็นโรงแรมที่บ่ทุกคน มีชื่อว่า เอ่อ พูแมนเนาะ ชื่อตึกพูแมน ฝั่งนั้นก็จะเป็นตึกที่รายล้อม กันทางนี้ก็เต็มไปด้วยตึก แต่บ่ฮู้ดอกตึกหยัง <laughs> แต่ว่างาม งามแฮง เราก็สิย่างไปเรื่อยๆใกล้สิฮอดสี่แยกแล้วทุกคน อีกหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวสิย่างลงไปทางชั้นใต้ดินเด้อทุกคน มันจะมีอ่ารถไฟฟ้าใต้ดินนำเนาะอยู่นี่ เดี๋ยวเราจะย่างลงเพราะว่าอยู่เทิงค่อนข้างร้อน ร้อนแฮงตอนนี้ <laughs> นี่ทุกคนอันนี้ก็สิเป็น
โอ้
ลงไปรถไฟฟ้าใต้ดินเนาะ
เขียวเหนียวซับนะพี่น้อง
<sighs> เพราะว่าข้างลุ่มมันค่อนข้างเย็น อยู่เทิงมันร้อนเนาะ ประมาณสามสิบกว่าองศาความร้อน ตอนนี้เราก็ลงมาฮอด เอ็ม อาร์ ที เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะไปขึ้นอยู่อีกประตูหนึ่งเนาะ เพราะว่าประตูนั้นมันติดกันกับ อ่า สี่แยกเลย เพราะว่านี่มันจะมีทางออกอีกทางออกหนึ่งเนาะ เราจะลัดลงมาข้างลุ่ม ซึ่ง เออ มันก็ดีเพราะว่ามันบ่ร้อนอะนะ เบิ่งทุกคนนี่ อันนี้จะเป็นทางเข้า เบิ่งทุกคน บรรยากาศคือแบบ คือเย็น <laughs> เดี๋ยวเราก็สิย่างไปเรื่อยๆเนาะ เขาก็จะมีแบบพวกเครื่องของมีร้านมีหยังขายเครื่องขายของในนี้เนาะทางลุ่ม เดี๋ยวเราจะเอาให้เบิ่งนี่ก็จะเป็นร้านเป็นช็อปหลายๆบ่อนเนาะทางลุ่มก็ซึ่งแบบเออแบบเบิ่งทุกคนคือคักแรงนี่อันนี้ก็จะเป็นลาวสันเนาะตะมุตะมิดี <laughs> ว้าวร้านนี้น่าจะเป็นร้านน้ำหอมปะ <laughs> บ่รู้จะมีร้านอาหารเกาหลีญี่ปุ่นเนาะแถวนี้เนาะตอนนี้เราก็ย่างออกมาก็สิซอดอีกฝั่งหนึ่งของอ่ารถไฟใต้ดินแล้วก็สิฮอดแล้ว ต่อไปเราก็สิขึ้นไปเทิงพู้นเนาะทางเทิงมันก็น่าจะติดอ่าทางที่เราขึ้นมันก็น่าสิติดกับเป็นมอลล์เนาะเป็นห้างสรรพสินค้าใหญ่ห้างหนึ่งของกรุงเทพเลยแหละเดี๋ยวเราจะย่างขึ้นไปแล้วจะให้ทุกคนเบิ่งเด้อโอเคซึ่งอืมจุดนี้ก็จะมีทั้งรถไฟใต้ดินและก็รถไฟฟ้ามหานครเนาะรถไฟฟ้าที่มันอ่าขับอยู่เทิงฟ้าซึ่งเป็นเพิ่นเอิ้น บี ที เอส เนาะ บี ที เอส อโศกเดี๋ยวเราก็สิขึ้นไปอีกเลยว้าวเบิ่งทุกคนโอเคตอนนี้เราก็ขึ้นมาแล้วเนาะขึ้นมาฮอดชั้นหนึ่งแล้วเนาะนี่หน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเบิ่งทุกคนคือแบบอื้อหือแต่ละบ่อนคือแบบคักแฮงเดี๋ยวเราจะหามุมงามๆถ่ายวิดีโอให้ทุกคนเบิ่งเด้อซึ่งรู้สึกว่าจุดนี้เป็นจุดที่แหล่งรวมชุมชนแฮงคือคนหลายแฮงมาแต่ละเทื่อนี่แบบคนเต็มเลยแถวนี้นะเป็นช่วงแลงๆหรือว่าช่วงแบบว่าเช้าๆอิหยังซี้นะคนสิไปทำงานน่ะแฮ่งหลายมื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์เนาะคนเลยบ่ค่อยหลายเพราะว่าเขาบ่ค่อยไปทำงานหั้นนะคันเป็นมื้อวันปกตินี่คนนี่แบบอื้อหือหลายแฮงนี่เนาะทุกคนเดี๋ยวเราจะแพนไปให้ทุกคนเบิ่งทางที่เราย่างมานี่อันนี้ก็จะเป็นทางที่เราย่างมาเนาะเราจะย่างมาแต่พุ่นเนาะย่างสื่อมานี่แล้วเราก็เข้า เอ็ม อาร์ ที ตรงนี้แล้วเราก็ย่างพุดขึ้นมาจุดนี้เนาะทุกคนซึ่งตอนนี้เราก็อยู่หน้าอืมข้าวเหนียวเออหน้า Terminal ยี่สิบเอ็ดเนาะข้างในก็จะเป็น Terminal ยี่สิบเอ็ดแต่ว่าเราจะพาทุกคนไปเบิ่งจุดกลางเนาะจุดกลางของสุขุมวิทมันจะเป็นสี่แยกอะนะทางสี่แยกเดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปเบิ่งกันเลยป๊าดทุกคนมาเบิ่งมาเบิ่งรถนี่ทุกคนคือเบิ่งทุกคนสี่แยกอันนี้เนาะฝั่งนี้ก็จะเป็นตรงไปทางพุ่นรถมาจากฝั่งนี้แล้วก็จะมีฝั่งนี้ฝั่งนี้ซึ่งเป็นจุดที่คนหลายแฮงและก็รถรางเที่ยวหลายแฮงเนาะเบิ่งแหล่งรวมเศรษฐกิจของกรุงเทพมหานคร แบบเจริญแฮงแฮงเส้นนี่เนาะทุกคนเส้นนี้จะจะไปทางสุขุมวิทสามสิบกว่านี่แหละคือแบบอือหือตึกแต่ละตึกนี่มีแต่ตึกงามๆแต่ว่าเฮาบ่ฮู้ว่าเฮาสิพาทุกคนย่างไปหรือบ่เพราะมันค่อนข้างไกลเนาะเพื่อสิย่างอ้อมแถวนี้เนี่ยก็คือโอ้โห เมื่อยหลายเติบทุกคนเพราะว่ามันกว้างใหญ่ไพศาลแห่งกรุงเทพมหานครน่ะเนาะเบิ่งทุกคนทางนี้ ทางนี้ก็จะมีเบิ่ง มีป้ายโฆษณาโฆษณาหยังหลายอย่างเนาะ แล้วก็มีตึกสูบลูกซาบลาบคือแบบโอ้โห Amazing แฮงทุกคน ประเทศไทยเพิ่นก็เจริญแฮงอีหลีคือว่ายอมรับในเรื่องของ การพัฒนาประเทศเนาะ ซึ่งโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนย่างตรงไปอีกหน่อยหนึ่ง เพราะว่าฝั่งพุ่นก็จะมีหลายตึกแฮงจะมีหลายอย่างน่าสนใจแฮง ฝั่งนี้เนาะ นี่ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นโรงแรมเปิดใหม่เนาะมีชื่อว่าโรงแรมโซลาเรียโฮเทลแล้วก็ตัวนั้นก็จะเป็น อ่าแกนแกนเซ็นเตอร์พอยต์เนาะตัวนั้นเนาะโรงแรมเบิ่งทุกคน นี่มุมนี้ก็ ถือว่า งามหูงามตาหลาย และเฮาสิ plan มามุมนี้แน่เนาะทุกคนเนาะมาเบิ่งนี่มุมนี้ก็งามเนาะทุกคนมุมนี้จะเป็น สุขุมวิทสามสิบกว่าลงไปไปพุ่นก็จะเป็นทองหล่อทองหล่อเอ้ย อ่าพร้อมพงษ์ทองหล่อ อ่าเอกมัยเนาะ ไปไปพูดแหละข้อยก็บ่จื่อ <laughs> แต่ว่า งามแฮงเจริญเจริญหูเจริญตา คือคักแฮงเนาะทุกคน นี่ทุกคนตอนนี้เฮาก็มาอยู่หน้าของตึก Exchange Tower แล้วเนาะ เบิ่ง ว้าว สวยงามแฮง <laughs> เอาล่ะเนาะทุกคนตอนนี้เฮาก็มาอีกฟากหนึ่งแล้วเนาะทุกคนซึ่งตอนนี้เฮาก็อยู่ที่ หน้า Terminal ยี่สิบเอ็ดเนาะทุกคน ว้าวอันนี้ก็จะเป็นรถไฟฟ้าทุกคนมุมนี้เบิ่ง รถไฟฟ้าก็จะมาแต่ฝั่งพุ่นเนาะฝั่งทองหล่อไปทางนี้ก็น่าจะเป็นนานาเนาะตัวนี้ก็จะเป็น อโศกเนาะสถานี ข้างในนี่ก็จะเป็น Terminal ยี่สิบเอ็ดเด้อทุกคน เดี๋ยวเฮาสิมาถ่ายมุมนี้ให้ทุกคน เบิ่งเด้อซึ่งมุมนี้ก็งามเด้ทุกคนรถไฟฟ้ากำลังมาทุกคนเบิ่ง ว้าว ตอนนี้รถไฟฟ้ากำลังแล่นมาให้ว่าทุกคน ว้าวมุมนี้ก็งามเนาะซึ่งตึกก็หลายคือกันมุมนี้เบิ่ง เบิ่งคนทุกคน ลุมๆลำๆยุ่มๆยำๆนะแม่นเบิดเด้อคน <laughs> เพราะว่ามันค่อนข้างสูงเนาะมันก็เลยอันนะเห็นคนโตน้อยๆหั้นนะ เบิ่งทุกคนเดี๋ยวเราสิพาทุกคนย่างไปฝั่งพุ่นเด้อเพราะว่ามันสิมี อ่าสะพานลอยเนาะสะพานลอยย่างไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราสิพาทุกคนย่างเข้าไปอันนี้ก็สิเป็นเข้าไปในสถานีเนาะ อันนี้บ่อนแลกเงิน แล้วเราก็สิย่างไปเรื่อยๆเนาะ สังเกตการณ์ ทางนี้น่าจะไปสยามพารากอนได้เนาะทุกคน นี่เดี๋ยวเราสิย่างไปทางพุ่นเด้อบัดนี้เด้อทุกคน ว้าว อ่าช่วงนี้ยามกลางเว็นเนาะความงามมันก็สิอีกแบบแต่คันเป็นยามกลางคืนเนาะมันก็จะมีไฟเบิดแถวเนี้ยนะทุกคนลุ่มๆลามๆมันจะมีไฟเบิดเฮาก็จะย่างอยู่ในกล้องกล้องอันนะรางรถไฟเนาะ เฮาจะย่างอยู่ในกล้องรางรถไฟฟ้าเนาะเฮาจะย่างไปเรื่อยๆ เพราะว่าทางนั้นก็ มีจุดที่น่าสนใจหลายอยู่ อันนี้ก็สิเป็นโรงแรมน่าจะเป็นโรงแรมเนาะอันนี้ทุกคนเพราะว่า เห็นรีวิวหลายๆคนอยู่เขามาเที่ยวมายังอยู่โรงแรมนี้เนาะชื่อว่าโรงแรม The Westin เนาะทุกคน นี่จะตรงข้ามแบบนี้เลย นี่ชื่อโรงแรมหยังวะ เชอราตันแกรนด์สุขุมวิทเนาะโรงแรมนี้ว้าวทุกคนเบิ่ง ใหญ่ไพศาลแฮงเนาะ โอเคเฮาก็สิย่างไปเรื่อยๆเด้อย่างไปเรื่อยๆเนาะทุกคน ย่างชมทิวทัศน์ความงามของกรุงเทพมหานครเนาะ อืม เอาล่ะเนาะทุกคนตอนนี้เฮาก็ย่างมาฮอดที่ หน้าอ่าโรงแรมบ่ หน้าโรงแรมโซฟิเทลเนาะทุกคนเบิ่งป๊าดโต สูงอร่ามหูอร่ามตาเบิ่ง ฝั่งนี้ก็สิเป็นจักตึกหยังเบิ่งทุกคน เบิ่งแหมอืม ถือว่า เป็นหยังที่เจริญแรง <laughs> โซนนี้ก็สิเป็น จุดที่มีคนต่างชาติอาศัยอยู่หลายแรงเนาะเดี๋ยวเราก็สิเข้าไปข้างในก่อนเพราะว่า มันแดด <laughs> ร้อนแรง อากาศนี่ก็ ร้อนประมาณสามสิบสี่ สามสิบห้าองศาพู้นแหละเนาะทุกคน เอาล่ะเนาะทุกคนหลังจากที่เรา เลาะมาเมื่อยๆแล้วต่อไปเราก็สิพาทุกคน เข้ามาในห้างมาตากแอร์เย็นๆก่อนเนาะทุกคนเพราะว่าข้างในก็ ค่อนข้างเย็นเลยก็ข้างนอกค่อนข้างร้อนเราก็เลยต้องมา ดับร้อนข้างในเนาะซึ่งห้างที่เราเข้ามานั่นก็คืออ่า Terminal ยี่สิบเอ็ดอ่าของอโศกเนาะซึ่งดีไซน์ของ Terminal จะมีเอกลักษณ์แรงทุกคนเดี๋ยวเราจะ เอาให้ทุกคนเบิ่งเด้อคือ สไตล์ของการตกแต่งแต่ละชั้นจะบ่คือกันเนาะห้าง Terminal เนาะซึ่งชั้นนี้ก็จะมีการตกแต่งแบบสไตล์กรีกสไตล์แบบ กรุงโรมเอยอิหยังเอยเดี๋ยวเดี๋ยวจะแพนบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งรอบๆเด้อนี่อันนี้ก็จะเป็นชั้น ชั้น G บ่ว่าเพิ่นเอิ้นเนาะ นี่ซึ่งบ่อนนี้ก็จะเป็นรูปปั้นเนาะ แล้วก็ ทุกคนเบิ่งข้างเทิงก็จะเป็นรูปปั้นหรือว่ามีตัวหนังสือ ภาษากรีกจะบอกทุกคน และก็การดีไซน์ตกตกแต่งแต่ละอย่างเนาะก็จะมีความแบบเออกรีกโรมัน โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดบันไดเลื่อนแล้ว ต่อไปเราก็สิขึ้นบันไดเลื่อนเลยเนาะทุกคนเบิ่ง ชั้นข้างเทิงก็จะโอ้โห งามแฮงเนาะ และก็ สูงแฮง นี่อันนี้ก็คือคันมันบ่แดดเนาะเพิ่นก็จะเปิดผ้ากั้งออกซึ่งถ้าเปิดผ้ากั้งออกมันก็จะได้แบบบรรยากาศหนึ่งหั้นนะมันจะเห็นรถไฟฟ้า มันจะเห็นแบบตึกเรียงรายกันอยู่แถวนั้นเนาะแต่อันนี้เพิ่นปิดผ้ากั้งไว้เพราะว่ามันของค่อนข้างแดดเนาะช่วงนี้ นี่ทุกคนเบิ่งแต่ละชั้นก็จะแตกต่างกันเด้อทุกคนเด้อ ชั้นนี้เป็นสไตล์ตกแต่งแบบนี้ชั้นหนึ่งเป็นสไตล์การตกแต่งอีกแบบหนึ่งเนาะ ก็ถือว่างามถือว่าเพิ่นดีไซน์ออกมาได้ดีเนาะทุกคน แต่ว่าเราจะบ่ได้ พาทุกคนมาทัวร์เบิ่งเด้อเพราะว่าเราค่อนข้างหิวน้ำแต่ว่าเราสิขึ้นไปชั้นสูงสุดเพื่อไปหาอิหยังกินแล้วก็ถ่ายเอาบรรยากาศงามๆเนาะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรูปปั้นบ่ฮู้ว่ารูปปั้นหยังเนาะทุกคน แต่ว่างามแฮง คล้ายๆองครักษ์เลย <laughs> นี่ทุกคน ว้าวทุกคนเบิ่งข้างลุ่มป๊อด สูงแฮงเนาะ ต่อไปเราก็สิอืมย่างไปฝั่งนั้นเนาะเพราะว่าฝั่งนั้นมันจะเป็น โซนอาหารฟู้ดคอร์ทแล้วก็ เป็นอาหารที่ราคาเราสามารถจับต้องได้เนาะมันบ่ค่อยแพงปานใดเราและอีกอย่างมันก็มีวิวให้เราเบิ่งพร้อมเดี๋ยวเราก็จะย่างไปทางฝั่งนั้นเลยเอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็สั่งเป็นเสาวรสปั่นเนาะทุกคนเดี๋ยวก็จะปั่นให้ เดี๋ยวถ้าเราได้ปั่นแล้วเราก็สิ พาทุกคนไป นั่งกินอยู่ริมระเบียงเนาะแต่บ่รู้ว่าจะ มีสถานที่หรือบ่เพราะว่าคนค่อนข้างหลายเนาะ ได้มาแล้วเนาะทุกคนเสาวรสปั่นในราคายี่สิบห้าบาทเนาะทุกคน เดี๋ยวเราก็สิเอาหลอดก่อน โอเคทุกคนเสาวรสปั่นราคายี่สิบห้าบาทเดี๋ยวเราสิไปหา บ่อนนั่งริมระเบียงกันเลยเด้อบ่ฮู้ว่ามันจะมีหรือบ่เนาะซึ่งทุกคนเบิ่งคือห้างนี่และก็ชั้นนี่มันเป็นโซนฟู้ดคอร์ทเนาะซึ่งคนจะนิยมมากินข้าวกันบ่ว่าจะเป็นคนต่างชาติเอยคนไทยเอยเพราะว่าราคามันค่อนข้างย่อมเยาเนาะทุกคนอาหารบางอย่างราคาสามสิบบาทสี่สิบบาทหั้นนะทุกคนและก็สถานที่ก็งามพร้อมเบิ่งแหมทุกคนแก้วบักใหญ่หนึ่งราคายี่สิบห้าบาท ทุกคนเห็นบ่บรรยากาศวิวคืองามแฮงแต่ว่าสถานที่ก็ คนค่อนข้างมักมานั่งริมระเบียงเนาะบ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่ เราอาจจะ ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งซื่อๆอาจจะบ่ได้นั่งเด้อทุกคนเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง ข้างนอกเนาะเบิ่ง คือบางคนเนาะมากินข้าวในราคาที่โอเคแล้วก็ มาชมบรรยากาศแบบ เออ ตึกสูงๆอิหยังแบบซี้มันก็ได้อีกอ่ะบรรยากาศหนึ่งเนาะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ก็คือสิจบเพียงแต่เท่านี้แหละเนาะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเฮ็ดคลิป อี พี ต่อไปคันเราสิไปเที่ยวไสก็ถ้าติดตามกันเบิ่งอีกเด้อว่าสิไปเที่ยวไสอีกเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแต่เท่านี้เนาะ ขอบใจทุกคนที่เบิ่งและก็เป็นกำลังใจติดตามเราเนาะ บ๊ายบาย
ก็ได้จบไปแล้วพี่น้อง คลิป อ่า บ่าวลาวพาเที่ยวชมกรุงเทพมหานครเนาะ บอกเลยว่า โอ้ย เห็นแล้วก็อยากไปเที่ยวพี่น้อง ประเทศเพิ่นบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นน่ะเจริญอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ ประเทศไทยเนาะมีแต่ตึกสูงสูงพี่น้องเอ้ย สูงเสียดฟ้าเนาะ สาวบุปผาเห็นแล้วก็ โอ้ย อยากไปเที่ยวอยากขึ้นขี่ อยากขึ้นไปแบบ ขึ้นไปเทิงตึกแล้วก็แบบแนมลงมาวิว เห็นวิวสวยสวยหั้นนะพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ คือสิแบบ อือ คือสิแบบอลังการขนาดเนาะพี่น้องเนาะ สาวบุปผาก็ได้แต่ฝันไปก่อนพี่น้อง เพราะว่าสภาพร่างกายเรามันยังไปไสบ่รอดเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากพี่พี่ เอฟ ซี เนาะเป็นกำลังใจให้สาวบุปผาแล้วก็สานฝันให้สาวบุปผาด้วยการรับชมคลิปแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็หนาวหลาย ซบแหล่เข้าแหล่เข้าแล้วพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็หวังว่า พี เอฟ ซี จะมักและชื่นชอบในการนำเสนอคลิป ก็หวังว่า พี เอฟ ซี จะมีความสุขในการรับชมคลิปของสาวบุปผาเนาะพี่น้องเนาะ สาวบุปผาสิได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อพี่น้อง มื้อหน้าพ้อกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย สบายดี